30 ปีนี้ป้าโดนต่อยถึง10 ครั้งไหม
อุ้ยเป็นพัน
ฮะ
เป็นพันครั้ง
เป็นพันครั้ง
ป้าขาย39 ปีแล้ว
อ๋อ โอ้เป็นพันครั้ง
ครับ
10 บาท
หนูคิวที่เท่าไหร่อะลูก
ฝอยทองครับ
กี่แพรลูก
ฝอยทองเอาสองแพร
ใส่รวมไปเลยได้
60จ้า
อะไรบ้างลูก มีอะไรบ้างคะเบอร์อะไรแป๊บนึงลูก
แล้วฝอยทองอร่อยสุด
18มีอะไรบ้างลูกชิ้นหนึ่งใช่ไหม
ตาย
อันนี้มากินบ่อยไหมฮะ
บ่อยค่ะ
ปกติกลัวผึ้งไหม
กลัวไหมอะกลัว
แต่
ไม่ต่อยร้านเนี้ยไม่ต่อย
แต่ขนมอร่อยกว่าใช่ไหมเลยต้อง
ใช่ <laughs> ร้านนี้ไม่ต่อย
โอนไม่ได้อะลูกวันหลังให้ป้าได้ลูกหนู
เผือกหนึ่ง
วนอะไรอีกลูก
ก็
ได้นะลูก
แต่ไม่ต่อยแม่ค้าใช่ไหมครับ
ต่อยลูก
ต่อย
โดนหมดแล้วลูก นะ3 5 6 7 70 บาท ขอบคุณครับ แล้วมีอะไรบ้าง
นี่มันนานหรือยังอะฮะ
30 กว่าปีแล้วลูก
เหรอแล้ว30 กว่าปีผึ้งมันอยู่แบบนี้ตลอดเลยนะครับ
อยู่ตลอดเลยลูก
แล้วปกติแล้วเราขายชิ้นเท่าไหร่ฮะ
10 บาทลูก
10 บาททุกชิ้นเลย
ทุกชิ้น
แล้วผึ้งไม่เคยต่อยลูกค้าไหม
ต่อยจ้า
แต่ก็มีลูกค้าประจำกลับมานะ
จ้า
เขาบอกไหมครับว่าทำไมเขาถึงกลับมาขนมป้าอร่อยเหรอ
ไม่รู้เขาดิแต่เขาก็มาแหละ
แล้วแต่มันก็ดูเชื่องนะมันก็ดูเหมือนไม่ค่อยต่อยนะครับ
อันนี้มันตัวเล็กตัวใหญ่มันจะช้าถ้าเป็นตัวเล็กมันจะต่อยเร็ว เนี่ยอันนี้ตัวใหญ่อันนี้มันเป็นผึ้งหลวงลูก
อ๋อ